โอเคมาใหม่ครับเหมือนน่าจะ ได้หรือเปล่ายังไง <laughs> โอเคสวัสดีนะครับเรามาดูนะครับว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่เราไม่ได้พูดคุยกันมานานมากต้องใช้คำว่าเกือบสองปีหลังจากที่คุณพ่อผมเสียชีวิตไปนะครับผมก็ไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องราวของการ ตรวจดวงสักเท่าไหร่นักนะครับฉะนั้นมันก็ห่างหายไปนานแล้วก็ได้ทำอย่างหลายๆอย่างนะฮะ ทำบ้านทำออฟฟิศทำ สถานที่ใหม่เพราะว่าแต่ก่อนตอนที่ผมไลฟ์เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ ชลบุรีตอนนี้ก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่อุบลราชธานีก็ตอนนี้ก็สามปีแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามปีแล้วนะอ่ะโอเคใครเข้ามาเห็นแล้วนะครับช่วยแชร์แล้วก็ทักทายด้วยว่าเสียงพูดเสียงอะไรเนี่ยนะครับมันชัดเจนไหมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลืมเอามือถือมาอีกเครื่องหนึ่ง มันก็เลยเช็คไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็งงตัวเองพองงตัวเองก็ไม่รู้ว่าคุยกับใครอยู่นะครับ อ่ะใครมาถึงแล้วทักทายกันหน่อยนะไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย เดี๋ยวนะโอเคน่าจะขึ้นแล้วนะ โอเค โอเคสวัสดีครับพี่จอยชัดเจนเนาะสัญญาณ สัญญาณเป็นอย่างไรเพราะว่าผมใช้จาก เอ่อผมใช้จากมือถือนะครับผมใช้จากมือถือแล้วก็เป็นสัญญาณ Wi-Fi กลัวมันสะดุดเพราะว่า เอ่อผมมาไลฟ์ที่ที่ทำงานใหม่ก็ติดกับบ้านนี่แหละครับ พอดีทำอีกหลังหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ให้ทาง สาม บี บี เขาเนี่ยนะครับมาเดินสายเป็นสายแลนให้เพราะถ้าเป็นสายแลนเนี่ยนะครับระบบมันจะเสถียรกว่าเวลาที่เรามีการตรวจดวงหรือว่าไลฟ์ดวงแต่ถ้ามีการไลฟ์ผ่านมือถือหรือว่าเน็ตมือถือเนี่ยนะครับบางครั้งมันอาจจะเร็วบ้างช้าบ้างนะฮะแล้วแต่ว่าเมคที่มันมีอยู่มันเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะโอเคมาดูครับว่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ไม่ได้ดูกันนานแสนนานเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไร ในเรื่องราวของงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับแน่นอนนะครับว่าปัจจัยที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นั่นก็คือเรื่องของโควิดที่มันยังไม่ไปไหนสักทีแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในเรื่องความรุนแรงนะครับฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับหลายๆท่านหลายคนด้วยนะครับอ่ะมาดูครับในส่วนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าคุณจะ อยู่ในช่วงการถูกจดจ้องนะจดจ้องหรือจับตามองไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องราวของงานนะครับหรือเรื่องของความรัก หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง keyword หลักคือเรื่องการที่ไม่ได้ดังใจหลังจากที่มีใครมาจดมาจ้องมาเฝ้ามามองว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ดีนะเฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ถูกนะนะฉะนั้นมันจะเกิดเกิดความอึดอัด มันจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นในความเป็นตัวเราหรืออีกมุมหนึ่งมุมกลับคือคุณกำลังจดจ้องใครบางคนอยู่เช่นอาจจะเป็นบุตรเพราะว่าภาพที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกับว่า เด็กหรือว่าลูกหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ค่อยเชื่อฟังหรือมีอารยะขัดขืนเออไม่ค่อยเป็นตามที่เราบอกสักเท่าไหร่นักนะครับมักที่จะบอกอย่างไปอย่างเออบอกให้ทำอย่างก็ทำอีกอย่างนะครับมันจึงเกิดความรู้สึกที่เรียกได้ว่า มันอึดอัดนะในเรื่องราวของเดือนมีนาคมของคนที่เกิดในวันอาทิตย์แน่นอนครับว่าเมื่อความอึดอัดมันเกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องมองก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของภาวะอารมณ์นี่สติเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราควบคุมสติตัวเองไม่ได้ ปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นตามมาหลายๆอย่างอาจจะเกิดการขัดแย้งอาจจะเกิดปัญหาที่มัน คุยกันไม่ไม่ลงตัวพอไม่ลงตัวนะครับมันก็คือเป็นการใช้อารมณ์ มากกว่าการที่เราใช้สตินั่นเองนะครับอ่ะดังนั้นเรื่องของตัวตนหรือความเป็นตัวเราเนี่ยนะครับแน่นอนว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ค่อยได้ดั่งใจหรืออาจจะทำอะไรที่มันอยู่นอกกรอบหรือไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นักนะครับเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามักที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือไปกับอะไรที่มันไม่ค่อยเกิดประโยชน์แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าไปกับเรื่องของความรักมักหมดเยอะ นะถ้าเงินทองไปทุ่มกับความรักมักที่จะหมดมากหมดเยอะและ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรย้อนกลับคืนมาให้กับเราได้ เรียกว่าหว่านพืชเนี่ยมันต้องหวังผลแต่เราหว่านเราหว่านเงินกับคนที่เราเราคิดว่าเรารักเขาเขารักเราเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องแบ่งแบ่งครึ่งหนึ่งนะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง เราคิดว่า เขารักเราอะจริงๆเขาอาจจะไม่ได้รักเรารักเราก็ได้นะครับฉะนั้นเรื่องของการเงินตอนนี้ก็มี มีเกณฑ์ในการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรมีรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องไม่คาดคิดเรื่องจิปาถะเรื่องที่ไม่ค่อยมีเหตุมีผล มักที่จะไปกับเรื่องของของเรื่องพวกนี้โดยส่วนใหญ่ดังนั้นต้องเซฟนะครับบริหารทางการเงินให้ดีเงินส่วนไหนเราควรที่จะใช้กับอะไรเงินส่วนไหนที่ไม่ควรใช้กับอะไรเราต้องมีการแยก นะฮะประเภทออกมาให้ชัดเจนมิฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดการขาดดุลเพราะในช่วงนี้สภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะ เรียกว่าราบรื่นเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนโอ้โหหาเงินง่ายหาเงินคล่องทุกวันนี้เนี่ยนะครับอื้อหือนะของก็แพงหมูก็แพงอะไรก็แพงนะฮะมีอย่างเดียวที่ไม่เคยแพงขึ้นเลยก็คือเงินเดือน ของหลายๆคนดังนั้นเรื่องความสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่ายอาจจะไม่ เขาเรียกว่าไม่ไม่ไปในทิศทางเดียวกันดังนั้นต้องบริหารอย่างดีนะครับและในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับเรื่องราวของข่าวอะไรต่างๆที่มันเข้ามาบางครั้งเราต้องกรองด้วยนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาให้เราได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดเวลาบางครั้งก็จริงบ้างบางครั้งก็ไม่จริงบ้างดังนั้นต้องฟังหูและไว้หูอย่าเชื่อทั้งหมดเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้อย่างที่บอกนะครับเหมือนว่าเฮ้ยกูเห็นแฟนมึงไปเดินอยู่กับคนนั้นคนนี้นะกูเห็นแฟนมึงเนี่ยไปกินข้าวกับคนนั้นคนนี้นะบางครั้งเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นกับตาเราอย่าเพิ่งเชื่อนะเหตุเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้จากคำว่าเขาว่าหรือข่าวลือดังนั้นต้องมีสติในการฟังอยู่ตลอดเวลาและในช่วงนี้ก็มีเรื่องราวให้คิดอยู่กับเรื่องของครอบครัวเรื่องกับคนในบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะอาจจะมีเกณฑ์ในการที่ต้องเครียดกับเรื่องของรถราที่มันซ่อมที่มันเสียที่มันพัง ในช่วงนี้ค่อนข้างเครียดนะมันมีเรื่องราววุ่นวุ่นนะผมต้องใช้ว่ามันมีเรื่องราววุ่นวุ่นที่อยู่ภายในบ้านของเราในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจะเข้ามากระจุกกระจิกเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้ มันเลยกลายเป็นความเครียดสะสมเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ดังนั้น นะก็พยายามมีสติในการพิจารณาเรื่องต่างๆที่มันเข้ามาบางครั้ง มัน มันใช้อารมณ์ตัดสินใจไปทำอะไรที่มันเลื่อยอ่าเขาเรียกว่าไม่เกิดประโยชน์หรือว่า เลื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยดีฉะนั้น มันจะมีเรื่องเครียดๆให้คุณได้ได้สนุกเล่นอยู่นะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะฮะอ่ะ ลูกในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเขาจะไม่ค่อยเชื่อฟังเรา อาจจะเป็นช่วงรอยต่อด้วยแหละนะครับในช่วงที่ปิดเทอมหรืออาจจะลูกปิดเทอมแล้ว ไม่ค่อยอยู่ในกรอบหรือ เครียดเรื่องเรียนของลูกลูกอยากเรียนเราอยากให้ลูกเรียนอย่างหนึ่งแต่ลูกอยากเรียนอีกอย่างหนึ่ง มันเกิดความรู้สึกว่าภาวะความเครียดกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบุตรหรือเด็กหรือใครก็ตามแต่ที่ค่อนข้างพอสมควรนะครับดังนั้นเราต้องพยายามใช้เหตุผล ให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของปัญหาต้องระวังการขัดแย้งให้ดีนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการไปพูดไปคุยไปเจรจาอะไรต่างๆมากมายช่วงนี้ก็ไม่ค่อยที่สำเร็จผลสักเท่าไหร่นักอืมมักที่จะชั่วอืมมันเหมือนกับเราคาดหวังเราตั้งใจมากว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายสิ่งที่มันได้ก็คือว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดฉะนั้นอาจจะมีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับต้องระวังหรือคนใกล้ตัวหรือเป็นแฟนเราเนี่ยนะครับต้องระวังให้ดีนะครับอย่าใช้อารมณ์หรือความหงุดหงิดที่มันถูกสะสมมา มาตัดสินหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความเสียหายอยู่ในวงกว้างมากขึ้นนะครับมาดูในเรื่องราวความรักความรักของคุณแน่นเหนียวดีนะแต่มีโอกาสที่จะขาดได้อืมเชือกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขาดได้แต่ความรักของคุณมันยังเหนียวแน่น แต่อย่าให้ปัญหามาทำลายความรักในความเป็นตัวคุณนะครับผมเชื่อว่าพลังของความรักย่อมที่จะจับมือแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้นะครับทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะครับผมก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่เอาอยู่อยู่นะอืมใครที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆมากมายก็อยู่ในสภาวะที่ยังเอาอยู่ยังสู้ไหว นะยังสู้ไหวเพราะมันมีตัวช่วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่มีตัวช่วยเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาแล้วก็อันตรายพอสมควรนะครับอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบท้อไม่ไหวแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หยุดทำในสิ่งที่คุณ กำลังคาดหวังและตั้งใจที่อยากให้มันประสบความสำเร็จในความเป็นตัวเรานะครับดังนั้นเรื่องของ ธุรกิจหรือหุ้นส่วนอะไรต่างๆมากมายก็ถือว่าอยู่ในการจับมือกันค่อนข้างดีอยู่นะแต่ก็ต้องระวังการขัดแย้งกับใครบางคนที่เป็นหุ้นส่วนด้วยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของ ไพ่ใบต่อไปนะครับส่วนสุภาพบุรุษเนี่ยนะครับให้ระวังจะมีสตรีผิวอวบอันนะดูหุ่นยั่วยวนนะครับเจ้าเนื้อเจ้าไข่เจ้านมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะเข้ามาทำให้ความรักของคุณเกิดความวุ่นวายหรือเข้าใจผิดได้ตัวนี้ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ นะมาดูในส่วนของตัวต่อไปนะครับสำหรับไพ่ใบนี้นะครับ เรื่องอะไรต่างๆมากมายสำหรับสุภาพบุรุษจะค่อนข้างเด่นนะไม่เกี่ยวกับสุภาพสตรีคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คิดทำอะไรหรือคาดหวังอะไรที่เป็นสุภาพบุรุษมักที่จะช่วงนี้ถือว่าผมว่าคล่องดีนะมีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ค่อยมากนักนะถือว่ามันมันมันไหวอะแล้วมันโอเคอะในความรู้สึกตัวเองนะครับคิดทำอะไรก็ถือว่าดีแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ชายให้การสนับสนุนที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับ ในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ ในเรื่องราวของโชคลาภอืมก็มักที่จะมีเรียกว่าโชคลาภดีๆโชคลอยๆหรือสิ่งที่คาดหวังโดยเฉพาะนักศึกษาจบใหม่เนี่ยนะครับหรือคนที่อยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้มีครอบครัวเนี่ยนะครับเวลาที่คิดหรือทำอะไรก็มักที่จะประสบความสำเร็จแต่คนที่มีครอบครัวแล้วมี มีลูกมีเต้าแล้วเนี่ยนะครับก็มักที่จะเครียดนะจะเครียดหรือจะมีเรื่องให้คิดปวดหัวอยู่กับลูกกับบริวารของตัวเองหรือภายในบ้านตัวเองแต่คนที่เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังค้นหาตัวเองหรือกำลังเติบโตอยู่ในกลุ่มของวัยนักศึกษาเนี่ยนะครับ ทำอะไรก็มักที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่ตัวเองตั้งใจในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะครับ อ่ะมาดูอีกหนึ่งใบนะครับสำหรับใบนี้อ่า ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างให้ระวังลาภลอยนะสำหรับสุภาพบุรุษอย่างที่ผมบอกไว้ว่าจะมีเนื้อนมไข่เข้ามาทำให้ครอบครัวคุณเกิดความวุ่นวาย หรือปั่นป่วนได้นะครับก็เรียกว่ามันมีมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าหรือมืออะไรก็แล้วแต่จะทำให้ มันมันมันจะมีเรื่องผู้หญิงเข้ามานะครับสำหรับสุภาพบุรุษเนี่ยนะครับ อ่ะมาดูใบสุดท้ายเป็นอย่างไรผมจะดูแค่สิบสองใบนะครับมันจะเพื่อความรวดเร็วนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังปรับจูนเรื่องของออฟฟิศหรือเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆมากมายด้วยนะครับอ่ะช่วงนี้ก็จะอย่างอย่างอย่างที่บอกนะครับมันจะเป็นรายจ่าย มันยังจะเป็นรายจ่ายต่างๆอยู่นะครับสำหรับคนที่ เกี่ยวกับบุตรบริวารต่างๆเหล่านี้นะครับก็ยังจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองที่ออกไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือคนที่อายุน้อยกว่าเป็นธรรมดาในช่วงเดือนมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยสิบห้านี้อ่ะ สัญญาณดีไหมเป็นอย่างไรจริงๆผมไม่เห็นนะถ้าเป็นเครื่องเดียวที่อยู่ตรงนี้มันมันมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นว่าใครคุยหรือใครถามอะไรยังไงนะครับอ่ะใครมีคำถามอยากจะถามอะไรไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรคนละหนึ่งคำถามยังไงก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นคือผ่านทางเพจ Facebook เท่านั้นเองนะครับอ่ะมีใครอยากจะถามอะไรหนึ่งคำถาม ถามได้เลยนะเดี๋ยวผมจะตอบให้ก่อนที่เราจะปิดไลฟ์แล้วก็ไปในวัน วันจันทร์นะครับไปในวันจันทร์ มีไหม ตอนนี้ผมเห็นแค่ทาง Facebook นะครับแต่ส่วนทาง YouTube ไม่เห็นนี่เออสวัสดีครับคุณนินิวนะครับรอวันอังคารนะโอเคผมจะพยายามไลฟ์ให้ได้สัก วันจันทร์อังคารพุธอ่ะประมาณสักวันพุธสักครึ่งทางดีไหมวันนี้เราจะคุยกันแบบเรื่อยๆแล้วแต่ว่าจังหวะนะฮะอาจจะไม่ได้ไลฟ์ต่อเนื่องก็คืออาจจะไลฟ์แล้วก็พักประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วก็มานั่งคุยกันต่อนะครับในวันต่อไปโอเค จะมีโชคไหมพี่จอยงวดนี้นะฮะแสดงว่าได้เลขเด็ดมาหลังจากที่เดินทางไป ท่องเที่ยวหรือไหว้พระที่อื่นนะครับเดือนนี้จะมีโชคลาภไหมมีโอกาสนะครับแต่ เรียกว่ายังไม่ใหญ่พอเออก็ยังมีโอกาสที่จะได้โชคมีโชคอยู่บ้างนะครับหรือไม่แน่อาจจะเป็น สัตว์สองเท้าอะไรลักษณะแบบนี้นะครับเข้ามาโชคลักษณะแบบนี้ <laughs> อ่ะโอเคนะครับมีใครอยากจะถามอะไรอีกไหม เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วก็พักดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันต่อนะในส่วนของคนที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้ผมจะจะไลฟ์แบบ เอ่ออะไรอะไรนะ ไลฟ์แบบ ผ่านมือถือไปก่อนนะครับสำหรับเดือนมีนาคมส่วนเดือน เมษายนค่อยว่ากันเดี๋ยวผมเซตระบบก่อนเพราะว่าผมนั่งเซตแล้วไมค์มันไม่ค่อยดังเสียงไมค์มันเป็นก้องๆเสียงไมค์มันไม่ค่อยชัดเจนเหมือนเหมือนที่เคยไลฟ์มาแต่ก่อนพอดีผมผมยกระบบขึ้นมาใหม่นะครับดังนั้นก็ว่ากันไปสวัสดีครับคุณเฟิร์นทาง Facebook นะครับไปคำชะโนดมาขอพรใช่ไหมครับ ไม่ได้โควิดมาด้วยนะอืม โอเครอวันอังคารนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จันทร์อังคารพุธกลางวันนะครับอีกสามวันเนี่ยได้รู้แน่นอนนะครับส่วนพรุ่งนี้เราค่อยมาคุยกันต่อพุธกลางคืนพฤหัสศุกร์เสาร์ลักษณะแบบนี้นะครับ อืมทำอาชีพหมอดูจะไปได้ไหมคะนะครับอือหือ ตอนนี้เรียนอยู่ใช่ไหมครับคุณนี่นิว ไปอาชีพทางหมอดูได้ไหม คือถามว่า มันได้อะครับอืมแต่ถามว่าเราจะต้องมีการฝึกฝนหรือว่าศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้นเพราะว่าดวงเราเนี่ยมันเป็นดวงที่หนึ่งต้องเกี่ยวข้องกับปัญหาของคน นะ เกี่ยวข้องกับปัญหาของคนดังนั้นการที่เราจะมาเป็นหมอดูเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับคนหรือหาทางออกให้กับคนก็ถือว่าโอเคไปได้นะครับแต่ต้องใช้การฝึกฝนค่อนข้างเยอะแล้วก็ความขยันค่อนข้างมากแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือประสบการณ์ประสบการณ์ที่ต้องอยู่กับมันอยู่ตลอดเวลานะครับ สวัสดีใครนี่ ค่อยๆขึ้นมาทางเฟซนะครับคุณนิชางานที่ติดต่อไว้จะได้หรือเปล่าคะงานที่ติดต่อไว้จะได้ไม่ได้ครับได้แน่นอนนะครับถ้าเป็นงานที่ไม่ผิดกฎหมายนะถ้าผิดกฎหมายเนี่ยตัวใครตัวมันนะครับมันจะไปนอนในคุกได้ครับมีข่าวดีมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาแน่นอนนะครับ สวัสดีพี่ ธัญลักษณ์นะครับคิดถึงเช่นเดียวกันนะครับคิดถึงทุกคนเลยเพราะว่ามันหายไปตั้งนานมากตั้งแต่ โอ้เกือบสองปีปีกว่าปีกว่าที่ไม่ได้มาเลย <laughs> ไม่ได้มาเลย <laughs> ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันเลยผมก็งอกขึ้นเนี่ยยังไม่ได้ย้อมเลยนะครับอายุก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับดีนะที่หน้าตาก็ยังไม่ไม่ไปด้วยเท่าไหร่นะครับ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเดี๋ยวค่อยถามไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนอะไรไงท้ายคลิปอ่าท้ายท้ายไลฟ์เนี่ยนะครับผมก็จะมีการมาพูดมาคุยแล้วก็ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ค่อยถามกันมาอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพักดื่มน้ำปัสสาวะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะครับในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นอย่างไรแต่ส่วนทาง YouTube ผมไม่เห็นเลยนะ <laughs> ผมไม่เห็นเลย นะครับว่า เพราะว่ามัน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 มีแค่สองเครื่องมันดูไม่ได้นะครับ เอ่อ คนละหนึ่งคำถามนะครับท้องตอนนี้แข็งแรงดีไหมคะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแอบลุ้นนิดๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนที่เครียดโดยส่วนใหญ่ถ้ามองว่าจริงๆเป็นผู้หญิงนะครับหรือว่าพ่อเขาคิดว่าเขาอยากได้ผู้หญิงอ่ะเออคนคนที่เป็นพ่อคนที่เป็น เป็นแฟนเราอ่ะเขาคิดว่าเขาเขาอยากได้ผู้หญิงดังนั้นแนวโน้มโดยส่วนใหญ่แอบแอบน้อยๆน้อยๆไปทางผู้หญิงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสวยนะหุ่นดีแต่ก็อาจจะดื้อนิดๆนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายนะครับจะเป็นคนที่ผิวเข้มอืมไม่ผิวเข้มดูแบบดูลึกลับดูแบบ เข้าใจเขายากหน่อยจะไม่ค่อยเป็นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยนะครับแต่ส่วนเรื่องของสุขภาพก็โอเคแข็งแรงดีนะครับไม่มีอะไรที่น่าห่วง แต่ส่วนใหญ่คือคุณพ่อน่าจะลุ้นผู้หญิงหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน นะค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งทำไมมันไม่ขึ้นครับผมก็งงมาก โอเคเดี๋ยวมาคุยกันในวันจันทร์ต่อนะครับสักครู่หนึ่งสวัสดีครับ